สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพพร้อมใช้งามๆนางฟ้าเลยครับคันนี้ Nissan Sunny Super Neo นะครับเป็นตัวท็อปปี สองพันสาม รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ สีสันเงาฉ่ำเคลือบแก้วมาให้เงาวับเลยครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับ Super Neo ปี สองพันสาม นะครับ รถบ้านแท้แน่นอน ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้สวยจัดเลยครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์นะครับ และคันนี้ติดแก๊ส LPG หัวฉีดนะครับ สภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ภายในสวยหรูภายนอกงามแบบนี้นะครับ ทนทานดูแลง่ายครับ อะไหล่หาได้สบายๆ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในราคาหลักหมื่นนะครับ มาชมเช็คดูรถนะครับ อยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ Neo เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ คันนี้จัด มาให้แบบงามๆเลยครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อย เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ใครพร้อมไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีย่านนั้นนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ ตกแต่งลายไม้ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ ภายในเบาะหนังนี่เลยครับ งามๆนะครับ แล้ว เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ดูภายในนะครับ ตกแต่งลายไม้ ภายในเรียกว่าสวยจัดเลยครับ สภาพเดิมโรงงานนะครับ นี่เลยครับ ใครถูกใจนะครับ เน้นประหยัดเน้นใช้งานทนทานดูแลง่าย มาทางนี้ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าท่านใช้ LPG อยู่แล้ว ถูกใจแน่นอนดูสภาพภายในนะครับ งามมากๆนะครับ สภาพป้ายแดงนะครับ ถึงปีจะลึกแต่โดยรวมดูแลมาดีมากๆนะครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่ติดต่อได้ตลอดเลยนะครับ โทรได้ตลอดครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปลุกคนขายขึ้นมาขายได้เลยครับ ไลน์ไปก็ได้ครับ ขอรูปเพิ่มขอวิดีโอคอลก็ได้นะครับ ภายในสวยนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้มีแอร์แบ็กแล้วก็ดิสเบรกครับ โอ้ สวยมากๆนะครับ น่าจะเป็นตัวเลือกที่ถูกใจสมาชิกแน่นอนนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถเน้นใช้งานทนทานดูแลง่าย ติด LPG ระบบไฟฟ้าครบๆแบบนี้ โอ้โห คันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ ใครที่ชอบถูกใจนะครับ ติดแก๊ส LPG ใช้สบายใจนะครับ เครื่องตัวนี้ทนแก๊สอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลถ้าใครไม่มั่นใจนะครับ ผมก็แนะนำให้เข้าไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับของ Neo Club หรือ Sunny Neo Club นะครับ ท่านก็จะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริง แม้กระทั่งอู่เก่งๆ อู่เฉพาะ Sunny ก็ยังมีให้ศึกษาได้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคันนี้ และคัดและเช็คมาเรียบร้อยครับ คัดไม่เป็นเช็คไม่ได้ เราคัดให้เราเช็คให้การันตีเลยครับว่าไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเอกสารถูกต้อง พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ขับได้ทั่วไทยขับไปไหนก็ได้ครับ รถสวยรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ใครที่ชอบโทรได้เลยครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้นิดหน่อยนะครับ เพราะเปิดราคามาไม่ได้แรงอะไรเลยครับ เน้นใช้งานคุ้มค่าแน่นอนครับคันนี้